สวัสดีค่ะ หวยออกวันที่ สิบหก มิถุนายน เปิดสถิติย้อนหลัง สิบ ปี เลขไหนออกถี่ หวยออก สิบหก มิถุนายน เปิดสถิติหวยออกตรวจหวย ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังไป สิบ ปี มีเลขดังเคยออกด้วยเช็คที่นี่ เลขไหนออกถี่บ้าง วันที่ สิบหก มิถุนายน หกแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดให้มีการออกรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี ได้ทำการตรวจสอบรวบรวมสถิติตรวจหวย ตรวจผลรางวัล ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน ย้อนหลังไป สิบ ปี ระหว่างวันที่ ระหว่างปี ห้าแปด ถึงปี หกเจ็ด โดยพบว่ามีสถิติที่น่าสนใจดังนี้ สถิติหวยออกวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่งคือ ห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่ เลขท้ายสองตัว สามหนึ่ง เลขหน้าสามตัว ศูนย์หนึ่งหก สี่สองแปด เลขท้ายสามตัว สี่สองหก สี่สี่เจ็ด สถิติหวยออกวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลที่หนึ่งคือ สองหกสี่แปดเจ็ดสอง เลขท้ายสองตัว สามศูนย์ เลขหน้าสามตัว ห้าหนึ่งเก้า หกสองแปด เลขท้ายสามตัว สองศูนย์สอง แปดเจ็ดสี่ สถิติหวยออกวันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้า รางวัลที่หนึ่งคือ สามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด เลขท้ายสองตัวคือ เก้าสอง เลขหน้าสามตัวคือ สองแปดห้า ห้าสี่เก้า เลขท้ายสามตัวคือ หนึ่งศูนย์หก สองสองแปด สถิติหวยออกวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสี่ รางวัลที่หนึ่งคือ หกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่ง เลขท้ายสองตัว หนึ่งเจ็ด เลขหน้าสามตัว ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าสี่ เลขท้ายสามตัว สี่สี่เจ็ด หกหกแปด สถิติหวยออกวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่หนึ่งคือ ห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ด เลขท้ายสองตัว หกสี่ เลขหน้าสามตัว แปดเจ็ดหก แปดแปดสอง เลขท้ายสามตัว ห้าหกห้า หกสองห้า สถิติหวยออกวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี หกสอง รางวัลที่หนึ่งคือ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ห้าห้า เลขท้ายสองตัวคือ สองเก้า เลขหน้าสามตัวคือ หกสองห้า แปดแปดสี่ เลขท้ายสามตัวคือ หนึ่งสองเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์ สถิติงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลที่หนึ่งคือ สองสองสามหนึ่งสามหนึ่ง เลขท้ายสองตัวคือ สี่หก เลขหน้าสามตัวคือ สี่สามสอง ห้าศูนย์เจ็ด เลขท้ายสามตัวคือ หนึ่งสามสอง แปดหกแปด สถิติหวยออกวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี หกศูนย์ รางวัลที่หนึ่งคือ เก้าสี่สามหนึ่งสี่ สอง เลขท้ายสองตัวคือ สี่เจ็ด เลขหน้าสามตัวคือ หกสองหก แปดเจ็ดแปด เลขท้ายสามตัวคือ สามเจ็ดสาม เจ็ดสี่ศูนย์ สถิติหวยออกวันที่ 16 มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลที่หนึ่งคือ ศูนย์เจ็ดสามแปดหนึ่งหก เลขท้ายสองตัวคือ เจ็ดเก้า เลขหน้าสามตัวคือ สองห้าหนึ่งแปดศูนย์สี่ เลขท้ายสามตัวคือ สามสองหนึ่งเจ็ดสี่เก้า สถิติงวดวันที่ 16 มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลที่หนึ่งคือ หกสี่สี่เจ็ดสี่สอง เลขท้ายสองตัวคือ ศูนย์ห้า เลขท้ายสามตัวคือ สองห้าสาม สามแปดหก สี่สองเก้า ห้าสามสอง ขอบคุณข่าวสดค่ะ